ผมคิดว่าองค์กรตอนนี้ต้องเป็น AI first organization ถ้าคุณไม่ใช้ หรือคุณใช้แค่ basic ว่าให้ ChatGPT เขียนอีเมลให้คุณคุณตายแล้ว ใน 3 ปี 5 ปีคุณตกงานแน่นอน แล้วนอกจากคุณตกงานแล้วบริษัทคุณเจ๊งด้วยนะครับคือผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ เป็น challenge ที่สุดของ leader ในยุคนี้นะครับว่า pace of change การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมาก แล้ว ใครเปลี่ยนแปลงช้าเปลี่ยนแปลงไม่ทัน อยู่ไม่ได้ สวัสดีครับ Kevin Gambier CEO Euro Creations Public Company Limited ใน Euro Creations คุณพ่อผมเริ่มมา ก่อนที่มี Euro Creations เนี่ยมีบริษัทชื่อ Crystal Symphony ซึ่งคนอาจจะรู้จัก product หลักๆ product สำคัญของ Crystal Symphony เนี่ยคือของตกแต่งบ้าน Euro Creations ทุกคนรู้จักดีเป็น distributor ของ product high end แบรนด์ high end ระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับบ้าน Crystal Symphony จริงๆก็อยู่ใน sector เดียวกัน นะครับแต่ว่าจะเป็น stage ที่คนละ stage ในการตกแต่งบ้าน จะทำพวกแจกัน ตกแต่งแบรนด์หรูๆจากฝรั่งเศส จานชามช้อนส้อมจากฝรั่งเศส chandelier แพงๆนะครับมูลค่าสูงของพวกนี้เป็นสิ่งที่เขาเริ่มมาก่อนเริ่ม Euro Creations ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นครอบครัวเราเนี่ยอยู่ใน ธุรกิจ Luxury ธุรกิจ High End มาตลอดครับดีลกับกลุ่มตลาดนี้มาตั้งแต่เริ่มเลย ปี 2026 ปีหน้า Euro Creations 30 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้น Crystal Symphony เกิด มาก่อนนี้อีกครับก็ผมก็ 35-40 ปีนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในมือยังอยู่ในครอบครัวแต่เป็นของน้องชายพ่อครับก็แยกกันทำแยกกันบริหารมาหลายสิบปีแล้ว ชื่อ Euro Creations เพราะฉะนั้นเราแน่นอนนำเข้าเฟอร์นิเจอร์จากยุโรปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของบริษัทเลย นะครับนะ root ของบริษัทเราเป็นอย่างนั้นณวันนี้เราก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับโอเคแบรนด์ไส้ใน product portfolio ใหญ่ขึ้น บริษัทโตขึ้นพนักงานมากขึ้น complexity ในองค์กรหลาย ๆ อย่างเพิ่มขึ้น generation ที่บริหาร เปลี่ยนไป แต่ว่า root ของ บริษัท root ของธุรกิจเรา ยังเหมือนเดิม ตอนผมเข้ามาเนี่ยบริษัทเรา ก็ยังไม่ได้มีหลาย department จริงจังนะครับ ก็เป็นบริษัทครอบครัว สมัยนู้นเราไม่เคยได้โฟกัสในตลาดในการทำ marketing ของบริษัท เราไม่เคยได้ทำ ไม่ได้มีทีมที่ดูแล interior designer หรือว่า developer โดยตรง ผมก็มาเริ่มสร้างทีมใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้ที่บริษัทยังไม่ได้มีจริงจัง อาจจะมีคนนึง แต่ยังไม่ได้แบบจริงจังอะไรนะครับ เราก็ผมมาเริ่มทำพวกนั้น แล้วก็เริ่ม ธุรกิจใหม่ๆ ที่เริ่มเข้ามา เช่นสมัยนั้นเราไม่ได้ทำ ห้องน้ำไม่ได้ทำครัวตู้เสื้อผ้าจริงจัง เวลามีเข้ามาผมก็เอาเข้ามาดู แล้วก็ slowly take more and more responsibility นะครับ ก็จนดูแผนกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด แล้วหลังจากที่ รวมควบบริษัทไฟ บริษัทพื้นไม้เข้ามาก็ดูทั้งหมดเลย ก่อนหน้านั้นตอนเรียนจบผมไปได้โอกาสไป ทำบริษัทที่ดูไบ นะครับเป็นบริษัท joint เป็นบริษัทที่ เป็นผู้รับเหมาตกแต่งภายในที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะตอนนั้นนะครับเขาตอนที่ผมไปเนี่ยเขากำลัง ตกแต่งตึก Burj Khalifa คือตึกที่สูงที่สุดในโลก ทุกวันนี้ก็ยังสูงที่สุดในโลกอยู่กำลังทำโปรเจกต์นั้นอยู่ บริษัทนี้เขาอยากมาเปิดบริษัทในไทย เพื่อ diversify ตัวเองออกจากตลาดตะวันออกกลาง ซึ่งณตอนนั้นมันก็กำลังจะล้ม ก็กำลังเป็น peak อันแรกแล้วก็ลงมาแล้วตอนนี้ก็กลับขึ้นไปแล้วนะครับ แต่สมัยนู้นก็คือเขาก็อยาก diversify ออกจากตะวันออกกลาง เลยอยากมาตั้งบริษัทใหม่กับครอบครัวเราแล้วเปิดธุรกิจที่เมืองไทย ก็เลยชวนผมไปทำงานที่นู่นปีหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจของธุรกิจก็ไปอยู่กับเขาปีหนึ่งนะครับก่อนกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็มาเปิด joint venture company กับเขา ซึ่งตอนนี้ joint venture คนนั้นก็ปิดไปละแต่ว่ามีธุรกิจส่วนหนึ่งที่อยู่นั้นที่เราทำต่อมาบ้างนะครับแต่ว่าเราก็ทำเองเราไม่ได้ทำ joint เขาต่อ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี คือในธุรกิจเนี้ยครับ factor 3อย่างสำคัญมากนะครับที่สำคัญที่จะเป็น factor ที่ทำให้เราสำเร็จได้หนึ่งเราต้องมีแบรนด์ที่ดี สุดท้าย business model ของ Euro Creations คือการบริหารแบรนด์ระดับโลก ถ้าเราไม่มีแบรนด์ที่ดีมาบริหารเราแพ้ไปตั้งแต่แรกแล้ว นะครับเรา สุดท้ายสิ่งที่เราอยู่ในวงการที่คนอาจจะรู้จักน้อย คนอาจจะถามให้เควินเฟอร์นิเจอร์มีแบรนด์ด้วยเหรอ Yes เหมือนกระเป๋า Hermes เหมือน Louis Vuitton อยู่ใน sector ของเขาเขามีแบรนด์ที่ดัง ทั่วโลกนะครับ ในประเทศไทยเป็นประเทศที่อาจจะโฟกัสในด้านการตกแต่งบ้านน้อย แต่กำลังโตเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยอาจจะยังไม่ used to แบรนด์เฟอร์นิเจอร์อาจจะไม่ได้คุ้นหูว่า Poltrona Frau ที่เรานั่งอยู่ที่นี่วันนี้คืออะไร หรือ Molteni ที่เราเพิ่งเปิดคืออะไร แต่ว่าเป็นตลาดที่โตเร็ว แล้วก็ทั่วโลก especially ในยุโรปให้ความสำคัญกับมันมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรก ที่สำคัญมากแล้วเรา fail ไม่ได้คือการเลือกแบรนด์ที่ถูกต้อง แบรนด์ที่มีศักยภาพในการ โตต่อเนื่อง และเป็น leader อยู่ใน field ของเขา เรื่องที่ 2 คือมีโชว์รูมที่ว้าว นะครับ เรามีแบรนด์ที่ดีแล้วเนี่ยโชว์รูม ต้อง พูดแทนแบรนด์ แบรนด์มันคืออะไร มันคือ product คือ display คือโชว์รูมคือคนที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์คือโชว์รูมเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยเราพูดแทนแบรนด์ได้ดีมาก คนเข้ามาในพื้นที่ของเราแล้วเขาได้ความรู้สึกยังไง นะครับเขา relate กับ product ที่เขาเห็นไหม เขา relate กับสิ่งที่โชว์อยู่ไหม ครับมันพูดกับเขาหรือเปล่า เราขายดีไซน์ขาย art เพราะฉะนั้นพื้นที่โชว์รูมสำคัญมาก ผมคิดว่าเรา proud ที่ผมคิดว่าเราสามารถพูดได้ว่าเราเป็นบริษัทที่มีโชว์รูมใน field นี้ที่สวยที่สุดในประเทศ ถ้าไม่ใช่ใน region นี้นะครับใน Asia Pacific region เราก็ทำได้โดดเด่นมาก ข้อที่ 3 คือคน นะครับสุดท้ายสินค้าเนี้ยมันไม่ได้ขายด้วยตัวเอง มันต้องการคนเพื่อช่วยลูกค้า ช่วยอธิบาย ช่วยให้ลูกค้าได้ข้อมูลที่ครบเพื่อตัดสินใจ Euro Creation เชื่อว่า life is better in a beautiful space ชีวิต มันดีกว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่สวยงาม เราจะทำยังไงให้ช่วยลูกค้าให้ลูกค้าเราอยู่ในพื้นที่ที่สวยงามได้ ครับ มันมีหลายอย่างมากที่เราต้องช่วย การตกแต่งบ้านเป็น process ที่บางที stressful สิ่งที่เราช่วยได้คือเราช่วยแนะนำครับนี่คือสิ่งที่เราช่วยให้ลูกค้ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้อยู่ในพื้นที่ที่สวยงาม ใช้พื้นที่ได้แบบเต็มที่ การเพิ่ม portfolio เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำแบบชัดเจนมากใน 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ตอนที่ผมเข้ามาเริ่มใหม่ๆนี้เราหลักๆ คือทำเฟอร์นิเจอร์ ในด้านธุรกิจเฟอร์นิเจอร์นะครับ หลังจากนั้นอ่ะเราเห็นว่ามีโอกาสว่า ทำไมเราไม่ช่วยลูกค้าตกแต่งทั้งบ้านเลย เราเริ่ม add ครัวตู้เสื้อผ้า เข้ามาใน portfolio เรา เสร็จเราเริ่มทำห้องน้ำนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า portfolio ด้านเฟอร์นิเจอร์ก็ค่อนข้างครบแล้ว ในปี 2018 เรามีโอกาสได้ work กับ Technogym นะเราก็ add แบรนด์ระดับโลกเข้ามาอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของเรานะครับ Technogym ผ่านไป 4-5 ปีเราได้ add B&O เข้ามา ระหว่างกลางนี้เราก็มีแบรนด์ดีๆ เช่น Poltrona Frau ที่เซ็นกับเราแล้วย้ายมาอยู่ใน portfolio ของเรานะเพราะฉะนั้นการเพิ่มแบรนด์แน่นอนธุรกิจของเรามันคือ brand management สิ่งที่จะทำให้เติบโตคือเพิ่มแบรนด์ดีๆเข้ามาใน portfolio นั่นก็คือสิ่งที่เราทำมาแบบอย่างชัดเจนใน 3 ปี 5 ปีที่ผ่านมา มันก็มี pain point ของมัน แล้วมันก็มีสิ่งที่สนุกของมัน แต่ถ้าพูดถึงความท้าทายครับ ในการ growth business ตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการที่เราอยู่ในประเทศไทย นะครับว่าเศรษฐกิจประเทศไทยคือทุกคนรู้ว่าเติบโตช้า แล้ว ในการเป็น leader ขององค์กรเนี่ยเราจะทำยังไงให้องค์กรเราไปต่อได้ ผมมั่นใจว่า ใน 3 ปี 5 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีธุรกิจที่ล้ม หายจากประเทศจากเราไปเยอะแยะ ทั้งที่ adapt ตัวไม่ได้ หรือว่า ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามา ไม่เป็น ผมคิดว่าองค์กรตอนนี้ต้องเป็น AI first organization ถ้าคุณไม่ใช้ หรือคุณใช้แค่basic ว่าให้ ChatGPT เขียนอีเมลให้คุณคุณตายแล้ว ใน 3 ปี 5 ปีคุณตกงานแน่นอน แล้วนอกจากคุณตกงานแล้วบริษัทคุณเจ๊งด้วยนะครับคือผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ เป็น challenge ที่สุดของ leader ในยุคนี้นะครับว่า pace of change การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมาก แล้ว ใครเปลี่ยนแปลงช้าเปลี่ยนแปลงไม่ทัน อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ในธุรกิจ tech แล้วที่จะทำให้ pace มัน change เร็ว แต่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจ brick and mortar แบบเราเป็นคือผมว่าคนอาจจะคิดว่าโอ้คุณทำ retail มันก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ ผมคิดว่าสิ่งพวกนี้คือสิ่งที่เป็น challenge ของเรา ใน 3-5 ปีข้างหน้า เราจะ adapt กับมันยังไง เราจะใช้ให้มันเป็นจุดแข็งของเรายังไง ผมคิดว่าเรายังเป็น organization ที่ค่อนข้าง young management ของเรานี่คือเฉลี่ย age คือ mid 30s หรือ early 30s ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่ไม่มี excuse ที่จะไม่ใช้เทคโนโลยีที่ออกมาใหม่ๆ พวกนี้ ที่จะ make use แล้ว create เป็น competitive advantage ให้กับตัวเองให้ได้ ปีนี้เรา aim double digit growth ทั้ง sales และ revenue นะครับ ทั้ง top line และ bottom line นั่นคือ goal ของเรา ในปีที่เศรษฐกิจไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเราก็ เราลงทุนไปเยอะมาก ในสาขาภูเก็ตในสาขานี้ เรา add B&O เข้าไป เรา add ผ้าปูที่นอนแบรนด์ Frette ไป quarter 4ปีที่แล้วที่ Central Embassy นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีลงทุนไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าเราไม่โตแล้วเราขอ ride out เศรษฐกิจที่มันไม่ดีนี้เราคิดเราไม่อยากให้มันเป็น option นะครับเรายังตั้งเป้าไว้แบบ ไว้อยู่ว่า เราต้องพยายาม growth double digit ให้ได้ คือเราเพิ่มสาขามาเยอะมาก เพิ่มแบรนด์มาเยอะมากนะครับ จริงๆ เราควรจะไปไกลกว่า double digit เยอะด้วยนะครับ แต่ว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ เราก็ต้อง realistic ใน expectation ของเรา หรือในการ guide นักลงทุนของเราว่ามันจะเป็นยังไง แน่นอนเรา operate ใน luxury industry เป็น industry ที่ถูกกระทบน้อย เราเห็นอยู่ว่าเมืองไทยความเหลื่อมล้ำสูง คน 1%ของประเทศ ถือครอง wealth 50%ของประเทศนะครับ ซึ่งแน่นอนนั่นคือกลุ่มลูกค้าของ Euro Creations ทั้งนี้ทั้งนั้น ตลาดหุ้นไทยร่วงมาขนาดนี้นะครับ มันก็ affect ทุกคน อาจจะไม่ได้ลำบากสำหรับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ใน mood ที่จะใช้เงินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง realistic ใน expectation ของเรา แต่เราก็ push เต็มที่เพื่อ growth เราก็ยังวางแผน long term อยู่ เราไม่ได้มองปีนี้ปีเดียว เรามองว่า 3 ปีเราจะอยู่ที่ไหน 5 ปีอยู่ที่ไหน 70 ปีอยู่ที่ไหน ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือการที่เรามี family เป็น major shareholder อยู่ใน listed company เนี่ย เราได้ best of both worlds คือเราได้ discipline ของการเป็นบริษัทอยู่ในตลาด แล้วเรายังได้ long term vision ของบริษัทที่ยังมี family ถือครอง majority shares อยู่ทำให้เราสามารถ focus บน long term result ได้ แล้วก็ยังไม่ ignore short term results มีทั้งสองอย่างครับ 60% ของรายได้ Euro Creations ก็เป็นลูกค้า B2C B2C นะครับอีก 40%เป็นลูกค้า B2B ในแต่ละช่องทางธุรกิจในแต่ละ product group ก็แตกต่างกันไป นะครับว่า product สมมติเราขาย office furniture อันนี้ก็แน่นอน 90%บวกเป็น B2B แล้วก็น้อยหน่อยที่เป็น B2C เพราะว่าคนที่ซื้อเก้าอี้เข้าไปนั่งทำงานในบ้านก็น้อยน้อยกว่าคนที่ซื้อในสำนักงานแน่นอน ในด้านเฟอร์นิเจอร์ก็มากกว่า 60%หน่อยที่เป็นลูกค้าบ้าน ก็แต่ละช่องทางแตกต่างกันไป แต่เราก็พยายาม keep balance นี้ให้มันได้ในระยะยาว 60-40 เราคิดว่า retail มัน healthy นะครับ มันเป็นธุรกิจที่ cash flow positive risk ในการเก็บเงินแทบไม่มีเพราะเรารับเงินก่อนส่งของมันก็จะเป็นธุรกิจที่เราอยากโฟกัสและอยากให้มันมีที่ 60%บวกตลอด ตอนนี้ เราได้ลงทุนใน hard infrastructure เยอะมากนะครับ ในเรื่องสาขา ในเรื่องคน ใน 3 ปีถึง 5 ปีนี้เราคิดว่าเป้าหมายของเราคือต้อง make use ต้องทำให้สาขาพวกนี้ให้มัน productive ให้มากที่สุดให้ได้ มีน้อยบริษัทที่เพิ่ม scale ของ physical infrastructure เยอะขนาดนี้ในระยะสั้นๆ เราเพิ่งเปิดปีภูเก็ตปีที่แล้ว เราเปิดตึกนี้ปีนี้ เราเปิดตึกใหญ่ 4,000 กว่าตารางเมตรปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสของเราใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ยแน่นอนต้องทำให้ 3-4 สาขาที่เราเพิ่งเปิดเนี่ย generate revenue ให้ได้ดีที่สุด generate profit ให้องค์กรให้ได้ดีที่สุด เราคิดว่าจาก 3-4 สาขานี้น่าจะมี revenue growth profit growth ได้พอสมควรเลยรวมถึง new brands ที่เข้ามาใน existing branch เช่น Bang Olufsen นะครับเราก็เห็นว่านี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งใน growth engine ของ 3-5 ปีข้างหน้า เราไม่ ignore product ปัจจุบันของเรา เรามี hero product Molteni ติดกับ Next Door นะครับ แล้วก็มี Technogym ครับสองแบรนด์ใหญ่ของเรา แล้วก็ product พวกนี้เราก็อยากให้มันโตต่อเนื่อง เรามองว่า 3-5 ปีข้างหน้าน่าจะเป็นเวลาในการโฟกัสใน existing portfolio ที่เราได้ทำแล้ว existing infrastructure ที่เราได้ขยายแล้ว เพื่อ drive ให้มันสร้าง profit ให้องค์กรและ revenue ขององค์กรให้โตต่อเนื่องไปได้ แล้วอันนี้ก็คือ BusinessBluePrint ของ Euro Creation